กระสอบทรายเนี่ยใช้มานานแล้วนะครับเราต้องบอกตรงๆเลยถ้าใครตามมาสมัยน้ำท่วมจำได้ไหมเอ่อเวลามีอาคารจะไหลลงลงลงลำคลองอะไรพวกนี้ <laughs> ก็เอากระสอบทรายไปหนุน
เป็นหลักปกติ
กระสอบทรายที่มีการเป็นเป็นใช้เราใช้มานานแล้วโดยโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยใช้มาอาคารมีการทรุดเอียงเนี่ยเอาเข้าไปหนุนแผ่นดินไหวที่เชียงรายเสาขาดเอากระสอบทรายไปหนุนเพราะตัดไม้ไม่ทันเอากระสอบทรายหนุนแต่ในเคสเคสนี้เนี่ยทำไมถึงไม่เททรายเอางี้ก่อน เททรายไปล้วนๆเนี่ยทรายมันไหล แต่พอใส่กระสอบทรายเป็นถุงๆเนี่ยมัน
มันเป็นก้อน
มันเป็นก้อนไปปลักอย่างน้อยก็ปลักระดับหนึ่งไม่มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าตอนหลังนี่เขามีการเทคอนกรีตปิดผิวบนเนี่ยมันจะซีลเลยเพราะฉะนั้นการใช้กระสอบทราย
อ่า
ถ้าใส่ทรายลงไปในกระสอบ ไม่ใช่ใส่ทรายล้วนๆลงไปที่ดับทรายลงไปเนี่ยอันนี้ดี
ค่ะ
ความหมายก็คือน่าจะเป็นวิธีการที่รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับในในในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะมันจะทำให้ระดับดินเนี่ยที่มีความต่างระดับกันเนี่ยเข้ามาใกล้เคียงกันโอกาสที่ดินจากฝั่งตรงข้ามเช่นตรงใต้ของอาคารสถานีตำรวจเนี่ยไหลเนี่ยจะโอกาสเกิดน้อยเลย
ค่ะซึ่งก็ถือว่าชี้แจงกันแบบนี้จะได้เข้าใจกัน
นะครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับคือจริงๆใช้มาทั้งกันน้ำทั้งหนุนอาคารทำอะไรมาหลายอย่างพวกนี้นะครับกับกระสอบทราย
ค่ะ
คนที่คิดจะใช้กระสอบทรายตรงนี้เนี่ยพอเขาวางแผนมาเพราะเมื่อวานนี้เรามาถึงตอนบ่ายพอมาได้ยินปั๊บก็บอกว่ายังไงก็บอกเราเขาเห็นด้วยนะอย่างน้อยก็จะได้ คืนพื้นผิวให้ประชาชนสัญจรได้เร็วที่สุดนะครับครับผม